สำหรับลูกจ้างที่ทำงานมาแล้วครบ 120 วันนะแต่ว่านายจ้างเลิกจ้างโดยที่ไม่เข้าเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ในพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะครับ ทีนี้มีเหตุอะไรบ้างนะที่ลูกจ้างนะครับจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะครับเหตุที่ 1 ก็คือลูกจ้างนั้นทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง เหตุที่2นะครับลูกจ้างเนี่ยทำโดยจงใจนะทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย เหตุที่3นะครับลูกจ้างกระทำโดยประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง เหตุที่4นะครับลูกจ้างฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้างนะถ้าเป็นกรณีร้ายแรงนายจ้างก็เลิกจ้างได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องเตือนก่อนและไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ถ้าเป็นกรณีไม่ร้ายแรงนายจ้างต้องเตือนก่อนนะถ้าลูกจ้างทำผิดซ้ำคำเตือนภายใน1ปีนายจ้างจะมีสิทธิ์เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เหตุที่5นะครับลูกจ้างละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 3 วันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันควร เหตุที่6นะครับลูกจ้างได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุด ฉะนั้นจากเหตุที่ไล่มานะครับเห็นได้ว่านะถ้านายจ้างต้องการเลิกจ้าง เพราะว่าบริษัทนั้นขาดทุน หรือว่าลูกจ้างนั้นทำงานด้อยประสิทธิภาพนะเช่นทำยอดขายไม่ได้ ไม่อยู่ในข้อยกเว้นที่นายจ้างจะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ ฉะนั้นถ้าเลิกจ้างด้วยเหตุนี้ และลูกจ้างทำงานมาแล้วครบ 120 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยครับ ใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ ให้ไปเปิดดูที่พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 ประกอบมาตรา 119 นะครับ ใครต้องการสอบถามข้อกฎหมายพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ